อืม
สวัสดีครับ ผมนายชัชวาล ประเสริฐบูรพา เลขที่ 26 section 3711 นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับบทที่ 7 อิทธิพลของวัฒนธรรมต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ อันแรกเป็นลักษณะของวัฒนธรรมนะครับ มีทั้งหมด 5 หัวข้อ อันแรกก็จะเป็น สิ่งที่มนุษย์สร้าง ผมจะไม่เขียนหมดนะครับ 2เป็นสิ่งที่สร้างความพึงพอใจ 3นะครับ ได้มาจากการเรียนรู้ 4เป็นสิ่งที่ใช้ร่วมกัน 5มีความเสถียร นี่เป็นหัวข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นอิทธิพลของวัฒนธรรมที่มีต่อผู้บริโภค จริงๆแล้วมีทั้งหมด10หัวข้อ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างแค่3หัวข้อนะครับ อันแรกก็จะเป็นการแต่งกาย 2ก็จะเป็นบรรทัดฐานค่านิยมครับ 3ก็จะเป็นอุปนิสัยการทำงานต่อไปเป็นประเภทของวัฒนธรรม ก็แบ่งออกเป็นสองอย่าง อันแรกก็เป็นที่เป็นวัตถุนะครับ วัฒนธรรมที่เป็นวัตถุ กับไม่เป็นวัตถุ อันสุดท้ายก็การวิเคราะห์วัฒนธรรมของธรรมชาติ มีทั้งหมดวัฒนธรรม การวิเคราะห์วัฒนธรรมของชาติครับ ไม่ใช่ธรรมชาติ อันที่ข้อที่1ก็เป็นปัจเจกนิยม หรือส่วนรวมนิยม ต่อไปนะครับ หลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน 3ระยะแบ่งอำนาจ ระยะแห่งอำนาจ 4ให้ความสำคัญกับผู้ชายหรือหญิง นี่ก็หมดนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ